เราจะยอมให้ลูกฝรั่งมาเขียนรัฐธรรมนูญ ให้คนไทยใช้เอาไหม ไม่เอาใช่ไหม สู้ไหม วันนี้ผมเป็นผู้แทนราษฎรนะครับเขตหลักสี่จตุจักรนะครับคนหลักสี่ พร้อมใจกันมาเพื่อให้สสซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนคนหลักสี่ ลงมตินะครับไม่ให้มีใครมากดดันสสในการทำจะให้คนมากดดันการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการลงมติรับร่าง รัฐธรรมนูญ ยอมไหมสสต้องทำหน้าที่ เอกภาพของสสใช่ไหม ไม่ต้องมากดดันเรา ถามว่าต่างชาติให้งบมา ต้องมีผลประโยชน์ไหม ผมในส่วนผมว่าผมมีเขามีต้องมีผลประโยชน์ถึงได้จ่ายเงินมาสนับสนุนไอลอส่วนคนที่ร่าง คนหนึ่ง ในจร แม่เป็น คนต่างชาติเป็นอังกฤษมากาเร็ต อีกคนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นปิยบุตรเมียก็เป็นฝรั่งเศส ทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษ ไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ความ ประเพณีไม่เหมือนเมืองไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ฝรั่งเศสก็โค่นล้ม ปิยบุตรต้องการเหมือนฝรั่งเศสใช่ไหม ล้มล้างสถาบันใช่ไหม แต่ คุณจร แม่เป็นอังกฤษดูสถาบัน กษัตริย์ของอังกฤษเป็นยังไงอยากให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม บอกคนไทยเลยแต่คนไทยอย่างผม ยอมตายเพื่อปกป้องสถาบัน ข้ามศพผมไปก่อนคุณจร ปิยบุตรนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับไอลอ ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอานะ รัฐธรรมนูญฉบับไอลอ คนที่ร่างคือ ลูกฝรั่งไม่ใช่คนไทย เราไม่ยอมให้ลูกฝรั่งมา ร่างรัฐธรรมนูญให้คนไทยใช้ใช่ไหม เราต้องการรัฐธรรมนูญที่มาจากคนไทยใช่ไหม ไอ้ลูกฝรั่งกลับไป และรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมีคนไม่กี่คนเขียนคนหนึ่งแม่เป็นฝรั่งอีกคนหนึ่งเมียเป็นฝรั่ง และจะให้คนไทยทั้งประเทศใช้ยอมไหม ยอมให้ปฏิรูปสถาบันไหม เราไม่ยอมใช่ไหม เราจะสู้ใช่ไหม จะให้สส สู้ไหม เสื้อเหลืองเนี่ยเป็นคนพื้นที่เขตหลักสี่ นะครับมาให้การสนับสนุนในการทำหน้าที่ตัวแทนของท่านของพวกเขา ให้คัดค้านการ ลงมติเรื่องของ รัฐธรรมนูญฉบับไอลอนะครับ แล้วก็ปกป้องสถาบัน และไม่ยอมให้ ลูก คนต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่คนไทย 100% มาร่างรัฐธรรมนูญให้คนไทยทั้งประเทศใช้ คนหลักสี่ไม่ยอมจตุจักรไม่ยอมนะครับปักหลักให้กำลังใจหนึ่งนะครับและดูการทำหน้าที่ของสสซึ่งพวกคนหลักสี่เลือกขึ้นเข้ามาสามไม่ให้ มวลชนที่บอกจะมากดดันในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ผ่านรัฐธรรมนูญของไอลอว์ นะครับเราเป็นผู้แทนอย่ามากดดันเราในการทำหน้าที่นะครับอย่ามาใช้กำลัง อย่าใช้ความรุนแรงกับผู้ ที่มา สนับสนุนการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ แทนที่จะให้การสนับสนุนในการทำหน้าที่ของทั้งสวสสในการตัดสินใจลงมติ ไม่ใช่มากดดันมาขู่ ที่ภาพออกมาต่างๆนี่คือมีกลุ่ม ผู้ชุมนุมอีกฝ่ายหนึ่งข่มขู่ นะครับว่าจะทำไงถามว่าไม่รับร่างไอลอว์นะครับแต่ผมไม่เห็นด้วยประการแรกเลยว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับไอลอว์ที่แนบเข้ามาหลายเรื่องนิรโทษกรรมนะครับสสรก็บอกว่าไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรทั้งสิ้นเป็นคนไทยอายุ18ก็เป็นได้เลยมันไม่ใช่ครับเราไปร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องมี เหตุและผลมีความรู้ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์ นะครับต้องเอาผู้มีความรู้ไม่ใช่ใครก็ได้ หรือต้องการให้คนที่ติดคุกหรือมีคดีเกี่ยวกับการเมือง เขาเรียกซอมบี้ฟื้นมาร่างเหรอผมก็ไม่ยอมเพราะพวกเขาเนี่ยทำกฎหมายเลือกร่างกฎหมายพรบทุกอย่างนะครับผมไม่ยอมให้ปล่อยพวกนี้เข้ามา